สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปน้องน้ำเพชรในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ วันนี้น้ำเพชรได้ เล่นน้ำใหญ่เลยนะคะ อ่ะจะลงไหมคะ ต้องรอดูนะคะว่าน้ำเพชรจะลงไหมนะคะ อ่ะลงลง แอแอ
ไอ้เรื่องอะไรอยู่อ่ะ
ก็ไอ้เรื่องเงียบเลย เอาปล่อยเปียกโกะเลย วันนี้
<laughs> ลื่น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 อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยแม่สนุกกว่าลูกอีกนะคะ แทะทีทำไม อ่ะลงลงลง
เออ เออเออชื่นใจแล้วชื่นใจแล้วน้องน้ำเพชร อันนี้เร็วน้ำเพชรมาเร็ว อ่า นี่ดีใจเลยครับน้ำเพชร เออ น้ำเพชรอันนี้เร็ว น้ำเพชร มาเร็วน้ำเพชร เออน้ำเพชรดีใจเว้ยน้ำเพชรได้เล่นน้ำเออ
ดะ แล้วซอยไอ้วันละอันไหนซอเลยแล้วนี่มาเนี่ยก็
น้ำเพชรมานี่เร็ว มาเร็ว
ดะสายยางด้วยกระดอก อ่ะอ่ะจะทำยังไงท่านเนี่ยอ่ะ อ่ะอ่ะ คุณแม่น้ำหวานก็ห่วงลูกนะคะ
เออเอออีกวัน เออ ระวัง โอ้ย โอ้ย โอ้ยเออโอ้ย โอ้ยโอ้ยเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปโอ้ย
ขอควันนะคะ
โอ้ย
เรียกตั้งแล้วขอควัน แต่งแต่งเรื่องขอควัน
เออไอ้ไอ้ไอ้เออโอ้ย มันจะล้มไอ้โอ้ย โอ้ยเป็นงั้น ไอ้นั่นนั่น เดินเก็บ
เอาละว่าผม
เฮียไอ้ไอ้ เอาเออ
ไปเขาที่เรื่อง
ฮะฮะฮะ
โทตังกิโลไอ้ตังกิโล
ฮะ
ไอ้ดีเนี่ยตะปูนทอดไหม ขอมือตัวนั้น
เอาแต่อ่างไว้ ลงเลยลง
คิดแน่น้องคนละ
พอแล้ว
เอาแล้วมันจะเป็นไข้ นี่นี่เอาไปเก็บเลยเอา
ดูไม่ไอค่ะ
เอาแล้ว
มาแจ้งด้วยเกี่ยวกับเตียงอาเตียงในคันควันลุงยิงยิงเตะกันนางตกใส่เกียงสั่ง
เฮ้ยลิงต่อเออลิงเลือกควันเออ
เนี่ยเลยยิงกู
เล่นเสร็จแล้วก็ปีนเลยนะ อ่ะปีนปีน
แยกแล้วเหรอ ตะกี้จะวิ่งเนาะ
สบายตัวแล้วนะคะได้เล่นน้ำนะคะ
ตอนแรกพวกมันโดนมันตอตอนพอซอกกูกองปลาโอ้ยว่าตะสักถึง
อ่ะ อ่ะ
ไอ้ตุ้งล่ะเคยซ้อนรถล่ะ
พอแน่ไอ้บุญจงโล
เย็นสบายเลยนะคะวันนี
ไอ้มึงเต้อแกแม่ไอ้ลาแกพ้นลาแกอะไรที่ละ
ดูดูดูน้ำเพชรเล่นนะ
เออ เดี๋ยวไว้ ต่อกาเตะตรงต่อเลยไงกี่เนาะไม่ติดต่องานมาเนาะ โอ้สุดจุดน้องเนาะ
นะ
จุดน้อง
เนี่ยแบ่งโซโล่ซื้อแก้วกันนอน
จ๊ะเอ๊ะ
ปลาที่ตัวปลาตัว
ไปแทน
สบายตัวเลย
ตาครับ
เอาเอาเอาสบายตัวเลยวันนี้ได้เล่นน้ำในอ่าง
เราบางเราที่ดู เดียวหน้าสว่างเนาะ
อาแบ่งโซโล่แก้วกันนอนไปแทน เออ ยำซอก อาหอนอนอาหอนตรงบริ
โอ้
อ่
โซโล่
ยใจดำมันลื้อแต่มูซีเว่นมูซีนอบอกเราเออทำไมนึกว่าเขาให้ให้ใครก็เอา
า กดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ
มโนนะพอดูได้ น่าได้รับทุกได้รับที่ใต้คืนเนาะ มุยทีมุยบ้า
ในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ
อ๋อ
จำได้บ้างเนาะ
มาเยอะ ฮัลโหล เออไอ้จ้าจี มาต่อยดูดิ
เอาอีกไงกินอ่ะ
ตัวดู
เป็นออนคืออยู่เกาะตัวนี้
เจ้า
ว่าพี่แม่เองเหรอ
มาทีแค่ปลาโนไปปนะเนาะดิด้วยดูปัญญงไง
นี่ก็เราพี่ออนเราเราต้องออนนะตัวเราต้องผัดกัดกัดช่อง
แต่เขาแน่แต่เขาแน่ตัวไอ้ไอ้ไอ้ออนเลยตรง หมดเลย เอาที่หมดที่นี่ปัด แต่เขาที่เขาที่ไอ้ก็คือเลยตรงวังให้ที่ตัวตู้เหรอไอ้ก็ไอ้ก็เต็มตัวไหนเดี๋ยวเขาแน่ดงก็เต็มจะ
ค่ะก่อนจะจบคลิปก็
ฮะตาถ้าถ้าปลาไม่เกาะชื่อมันคือมาว่างในเรื่อง
ขอสวัสดีนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ
เกาะเอง
ปล่อย
สวัสดีค่ะ
ตัดทางทำทำไปต้องกินสเตย์ไหม
น้ำเพชรสวัสดีนะคะ
เอ้ยเกาะชื่อ